ในอนาคตเมื่อโลกกลายเป็นทะเลทราย จนมนุษย์ใกล้จะสูญพันธุ์และหุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ก็เริ่มที่จะต่อต้านพวกเขา สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์สปอยวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่องออโตมาตาล่าจักรกลยึดอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ YouTube Premium ลดราคาเหลือเพียง สิบเก้า บาท หรือเพียงเดือนละ หกสิบเก้า บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ด่วน มีโปรพิเศษ สิบ ท่านแรกของวัน รับ YouTube Premium แบบถาวรเพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาท ปลดล็อก เอ ไอ สุดล้ำ ChatGPT Plus เพียง แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สมัครวันนี้แถมฟรี วี ไอ ยู Premium ให้ได้ดูแบบจุใจ สนใจ แอดไลน์มาที่ แอท doggypm มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้วันหมดอายุ แถมต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุใช้เมลเดิมได้ตลอดไปเลย อย่าลืม แอดมาที่ แอท doggypm เมื่อพายุสุริยะทำให้โลกกลายเป็นทะเลทราย ที่มีกัมมันตภาพรังสีปกคลุม จนมนุษย์ตายเป็นจำนวนมาก ในความสิ้นหวังนั้นก็ได้มีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าด็อกได้สร้างหุ่นยนต์ออโตมาตาขึ้นมา เพื่อคอยสร้างกำแพงจากทะเลทราย และช่วยเหลือมนุษย์ที่ยังเหลือรอด โดยพวกมันได้ถูกตั้งกฎเหล็กไว้อยู่สองข้อ นั่นก็คือห้ามทำร้ายสิ่งที่มีชีวิต และห้ามปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ แจ็คเจ้าหน้าที่ประกันของด็อก เขาได้เข้ามาตรวจสอบของบ้านของลูกค้าคนหนึ่งหลังจากที่ถูกแจ้งว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ฆ่าหมาของพวกเขา แจ็คจึงได้ทำการสาธิตจนพิสูจน์ได้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่มีทางที่จะฆ่าหมาของเขาได้ แม้ว่าตัวเจ้าของจะสั่งให้มันทำก็ตาม แต่เป็นเจ้าของนี่แหละที่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะฆ่าหมาของตัวเองเพื่อหวังเอาเงินประกัน หลังจากเสร็จงานแจ็คจึงได้กลับมาที่บ้านของเขา และทำให้เราพบว่าภรรยาของแจ็คกำลังท้องอยู่ จากนั้นเขาก็ได้ถูกตามไปที่ห้องเก็บศพที่สถานีตำรวจ และเขาก็ได้พบกับซากหุ่นยนต์ที่ได้ถูกยิงโดยตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งสาเหตุที่มันถูกยิงก็คือ หุ่นยนต์ตัวนี้มันทำการซ่อมตัวเอง ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่หุ่นยนต์สามารถทำได้ ซึ่งตำรวจคนนั้นก็ได้ยิงมัน จนทำให้ไบโอโคเนลไหม้ไปแล้ว จากการตรวจสอบก็พบว่าหุ่นตัวนี้มีชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ของมัน และถูกดัดแปลงโดยใครบางคน แจ็คจึงไปบอกเรื่องราวนี้ต่อหัวหน้าของเขา จากนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะบอกกับบอสว่าเขาต้องการที่จะพักงานเพื่อไปทำงานอยู่ที่เมืองอื่น แต่เจ้านายก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้เขาอยู่ต่อได้ ต่อมาแจ็คจึงไปตามสืบที่โรงงานที่เป็นต้นตอของชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ตัวนี้ เพราะเขาคิดว่าอาจจะมีพนักงานของที่นี่ตั้งใจปรับเปลี่ยนระบบการทำงานของหุ่นยนต์ และเมื่อคนของเขาได้ตรวจสอบที่มาของชิ้นส่วนประหลาดนั้น เขาก็ได้พบว่าชิ้นส่วนนี้มาจากหุ่น เอ สองศูนย์หก ที่เป็นหุ่นยนต์แผนกช่างเชื่อมในเขต ห้า แจ็คจึงได้เข้าไปตรวจสอบแผนกนั้น และก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ตัวนั้นพอดี แต่มันกลับหนีไป แจ็คจึงรีบตามเข้าไปจนไปถึงด้านนอกของกำแพงเมือง ซึ่งเป็นเขตของแหล่งเสื่อมโทรม ในที่สุดแจ็คก็สามารถตามหุ่นยนต์ตัวนั้นได้ทัน และเขาก็เห็นว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ขโมยอะไรบางอย่างออกไป แจ็คจึงถามมันว่าสิ่งที่มันขโมยมามันคืออะไร แต่มันกลับจุดไฟเผาตัวเองต่อหน้าต่อตาแจ็ค แจ็คจึงได้นำเอาหุ่นตัวนั้นไปที่ศูนย์เพื่อตรวจสอบชิ้นส่วนที่มันขโมยไป และสิ่งที่มันขโมยไปก็คือแบตเตอรี่นิวเคลียร์ที่มันสามารถสร้างพลังงานอิสระได้ จากนั้นพวกเขาก็ได้เอาแผงวงจร เสียบลงไปที่หัวหุ่นยนต์ตัวนั้นเพื่อปลุกมันและสอบถามสาเหตุที่มันต้องขโมยมา แต่มันกลับเกิดอาการช็อตจนพังในที่สุด แจ็คจึงคุยกับเจ้านายว่าการปรับแต่งหุ่นแบบนี้มันผิดปกติอยู่นะ และเขาก็คิดว่ามันต้องมีอะไรเป็นเงื่อนงำแน่ๆ เขาจึงอาสาที่จะไปหาตัวการที่ดัดแปลงหุ่นยนต์ตัวนี้ ซึ่งเจ้านายก็ไม่เห็นด้วย และคิดว่านี่เป็นผลมาจากแจ็คขอเขาย้ายงาน เขาจึงอยากให้แจ็คไปหาแพะมาเพื่อปิดงานนี้ และแจ็คก็จะสามารถย้ายงานได้เลย แจ็คได้กลับมาบอกกับภรรยาของเขาว่าเขาจะย้ายงานเพื่อไปทำงานที่เมืองริมทะเล เพราะเขาคิดว่าที่นั่นต้องมีทะเลอยู่ แต่เธอก็ไม่เห็นด้วยว่าถ้าพวกเขาไปก็ต้องไปเริ่มชีวิตใหม่ที่นั่นหมด แจ็คจึงบอกว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกที่เกิดมาต้องมาเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีแบบนี้ เธอจึงตอบตกลง แม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจก็ตาม และแจ็คก็ได้มาที่แหล่งเสื่อมโทรมเพื่อหาตัวคนที่ปรับแต่งหุ่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าชอน ซึ่งเขาก็คือคนที่ยิงขู่ในตอนแรกนั่นเอง ชอนได้บอกกับแจ็คว่าที่เขาต้องยิงมันก็เพราะว่ามันดูมีชีวิต แจ็คจึงบอกเขาว่ามันคงเกิดมาจากการดัดแปลงของช่างที่มีฝีมือมากๆ เขาจึงบอกให้ชอนหาตัวคนนั้นมาให้ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าไปหาเบาะแสที่ซ่องแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้พบกับคีโอหุ่นยนต์ขายบริการ แจ็คจึงเข้าไปถามคีโอว่าเธอสามารถทำให้เขาเจ็บได้ไหมคีโอจึงตอบว่าเธอสามารถทำได้ถ้าเขาต้องการ แจ็คจึงรู้ทันทีว่าหุ่นตัวนี้ได้ถูกปรับแต่งมา ชอนจึงขอให้เจ้าของของคีโอบอกชื่อคนที่ปรับแต่งคีโอมา แต่เธอกลับปฏิเสธ เธอปฏิเสธที่จะไม่บอกอย่างเด็ดขาด ชอนจึงตัดสินใจยิงขาของคีโอและเดินออกไปในที่สุด ซึ่งนั่นก็ทำให้แจ็คไม่พอใจมากที่ชอนทำแบบนั้นลงไป ชอนจึงบอกว่าที่เขาทำไปก็เพื่อจะให้เจ้าของของคีโอไปหาช่างคนนั้นเพื่อจะซ่อมเธอ และเขาก็ได้ให้แจ็คสะกดรอยตามเธอไปซะ จนได้ไปเจอกับดรดูเพ แจ็คจึงเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เธอฟัง และเสนอให้เธอหาคนที่ปรับแต่งหุ่นที่สามารถทำให้มันฝ่าฝืนกฎข้อที่สองมาให้ได้ ซึ่งถ้าเธอหาตัวคนที่ทำได้ เขาก็จะยกแบตเตอรี่นิวเคลียร์ให้เธอไปเลย ดรดูเพเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนทำให้หุ่นสามารถซ่อมตัวเองได้ และการที่มันทำอย่างนั้นได้ มันจะเป็นสัญญาณที่ทำให้พวกมันมีชีวิต จากนั้นแจ็คจึงให้ไบโอโคเนลของตัวที่ถูกยิงกับด็อกเตอร์เพื่อให้เธอได้หาเบาะแส ซึ่งไบโอโคเนลมันก็คือสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวของหุ่นยนต์เพื่อให้มันทำตามคำสั่ง และป้องกันไม่ให้มันทำตามผิดกฎทั้งสองข้อ หรือจะพูดง่ายๆมันก็คือสมองกลนั่นแหละครับ เมื่อแจ็คกลับมาที่บ้านก็ได้ส่งรายงานเรื่องต่างๆให้เจ้านาย แต่รายงานนั้นก็ได้ถูกส่งมาที่ศูนย์ของด็อกด้วย และเมื่อบอสของด็อกได้เห็นรายงาน เขาจึงบอกให้ลูกน้องของเขาไปทำอะไรบางอย่าง จากนั้นแจ็คก็ได้พบว่าเขาได้ถูกถอนตัวออกจากการสืบสวนครั้งนี้แล้ว แต่ก็ได้มีรายงานจากดรดูเพที่ส่งมาเพื่อให้ไปหาเธอ แจ็คจึงเลือกที่จะไปหาดรดูเพแทน ซึ่งดรดูเพก็บอกว่าหลังจากที่เธอได้ซ่อมไบโอโคเนลของหุ่นตัวที่ถูกยิง และนำไปผสมกับไบโอโคเนลของคีโอ ก็พบว่าคีโอนั้นสามารถซ่อมตัวเองได้ครับและใช้เวลาซ่อมเร็วกว่าเธอเสียอีกทันใดนั้นก็มีเด็กแปลกหน้ามาหาดรดูเพและถามว่าเธอใช่ดรดูเพหรือเปล่าเธอจึงตอบไปว่าใช่จากนั้นก็มีเด็กอีกคนหนึ่งไปยิงเข้าที่หัวของเธอทันทีเมื่อแจ็ครู้ตัวเขาจึงรีบวิ่งหนีจนไปพบกับรถคันหนึ่งที่กำลังขับออกไปและเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อคนที่ขับรถคันนั้นก็คือคีโอครับจากนั้นก็มีรถอีกคันหนึ่งมาตามล่าพวกเขาและด้วยความมืดของทางก็ทำให้คีโอได้พลาดท่าจะทำให้รถของพวกเขาพลิกคว่ำในที่สุดส่วนคนที่ไล่ตามเข้ามาก็ชนเข้ากับที่กั้นจนรถระเบิดไปเหมือนกันเมื่อแจ็ครู้สึกตัวอีกทีเขาก็เห็นว่าเขาได้ถูกลากด้วยพวกหุ่นยนต์ซึ่งพวกมันก็เลือกที่จะมุ่งหน้าไปที่ทะเลทรายที่มีกัมมันตภาพรังสีแทนที่จะกลับเข้าเมืองแจ็คจึงสั่งให้พวกมันกลับเข้าเมืองไปซะแต่พวกหุ่นก็ไม่เชื่อฟังที่แจ็คสั่งโดยให้เหตุผลว่าถ้าพวกเขากลับไปพวกเขาก็จะมีอันตรายแจ็คจึงเลือกที่จะเดินทางกลับไปเองแต่เมื่อเขาเดินไปได้สักพักเขาก็ได้หมดแรงและหมดสติไปเมื่อแจ็คตื่นขึ้นมาเขาก็ยังพบว่าตัวเขากลับถูกลากไปเหมือนเดิมเขาจึงสั่งให้คีโอนำเอากระเป๋าที่สะพายอยู่มาให้เขาพร้อมบอกให้เธอไปเอาน้ำมาให้เขาด้วยซึ่งคีโอก็ทำตามคำสั่งแจ็คจึงใช้โอกาสนี้หยิบปืนพลุและเครื่องส่งสัญญาณเพื่อที่จะแจ้งให้เจ้านายรู้ถึงพิกัดของเขาเมื่อข้อความส่งไปถึงเจ้านายเขาจึงขอให้ชอนไปตามตัวแจ็คกลับมาชอนจึงเดินทางมาที่ทะเลทรายจากนั้นแจ็คจึงได้ขอตัวพวกหุ่นยนต์ไปทำธุระและเขาก็ได้ถือโอกาสนั้นยิงปืนพลุขึ้นฟ้าเพื่อให้สัญญาณเมื่อชอนเห็นเขาจึงรีบขับรถตรงมาที่จุดนั้นทันทีซึ่งเมื่อแจ็คยิงปืนพลุได้สำเร็จก็ได้กลับมาที่จุดที่พวกหุ่นยนต์อยู่และก็ใช้กำลังกับพวกหุ่นยนต์เพื่อให้พวกมันหยุดเมื่อรถมาถึงแจ็คก็ต้องแปลกใจที่คนมารับตัวเขาก็คือชอนชอนจึงทำร้ายแจ็คทันทีเพราะคิดว่าแจ็ครู้เห็นเกี่ยวข้องกับคนที่ปรับแต่งหุ่นแต่ไม่ยอมบอกเขาขณะที่ชอนกำลังเอาปืนขู่แจ็คหุ่นยนต์สองตัวก็ได้เข้ามาห้ามเพื่อไม่ให้พวกเขาทำร้ายกันชอนจึงยิงไปที่หุ่นพวกนั้นทันทีซึ่งนั่นก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับแจ็คมากๆจากนั้นคีโอก็ได้เข้ามาห้ามอีกตัวชอนจึงไม่ลังเลที่จะยิงไปที่คีโอด้วยแจ็คจึงยิงปืนพลุใส่ชอนด้วยความไม่พอใจจึงทำให้ชอนตายในที่สุดเมื่อตำรวจที่มากับชอนด้วยเห็นว่าชอนถูกยิงเขาจึงรีบหนีออกไปซึ่งต่อมาแจ็คก็ยังคงพยายามกล่อมให้พวกหุ่นยนต์ไปส่งเขาที่เมืองคีโอก็บอกว่าถ้าพวกเขาไปถึงที่จุดหมายแล้วก็จะมีรถพาแจ็คให้ขี่กลับไปและการกระทำของแจ็คก็ทำให้เจ้านายของเขาถูกเรียกเข้าไปคุยหลังจากที่พบว่าแจ็คได้ฆ่าชอนจากปากของตำรวจที่หนีมาได้และเขาก็ได้บอกอีกว่าแจ็คกำลังช่วยพวกหุ่นยนต์ไปที่เขตกัมมันตภาพรังสีซึ่งพวกเขาก็กลัวว่าหุ่นยนต์พวกนี้จะมาทำร้ายมนุษย์ในเวลาต่อมาบอสของบริษัทด็อกจึงสั่งให้เวนอมไปจัดการแจ็คพร้อมนำตัวเจ้านายของเขาไปด้วยแจ็คได้มาถึงจุดหมายของพวกหุ่นยนต์ไปที่เรียบร้อยเขาจึงตามหาตัวคนที่ทำการดัดแปลงหุ่นยนต์พวกนี้ทันทีและความจริงที่เขาไม่อยากเชื่อก็คือคนที่ดัดแปลงนั้นก็คือเป็นพวกหุ่นยนต์ด้วยกันเองครับซึ่งเมื่อแจ็คตั้งสติได้แจ็คจึงรีบไปหารถเพื่อเขาจะกลับไปที่เมืองแต่ก็พบว่ารถที่นี่ได้พังไปหมดแล้วทำให้เขาผิดหวังเป็นอย่างมากจากนั้นหัวหน้าของหุ่นยนต์ก็ได้เข้ามาคุยกับแจ็คเพื่อบอกว่าพวกเขาแค่ต้องการจะมีชีวิตแบบปกติทั่วไปเท่านั้นและอยากให้แจ็คมอบแบตเตอรี่นิวเคลียร์ให้เขาเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งก่อนที่เขาจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อไปใช้ชีวิตอิสระที่นั่นหลังจากที่แจ็คได้ฟังสิ่งที่หัวหน้าหุ่นยนต์พูดแจ็คก็เข้าใจทันทีว่าหุ่นยนต์ก็สามารถมีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์ได้เหมือนกันและเขาก็มอบแบตเตอรี่นิวเคลียร์ให้กับหัวหน้าหุ่นยนต์ไป ทางด้านของเวนอมหลังจากที่เขาเดินทางมาที่ทะเลทรายแล้วเขาก็ต้องหยุดพักเพื่อรอใครบางคนมาถึงก่อนและคนคนนั้นก็คือภรรยาของแจ็คซึ่งเธอก็ได้คลอดลูกออกมาแล้วเมื่อเจ้านายของแจ็คเห็นแบบนั้นเขาจึงไม่พอใจและใช้ปืนขู่พวกเวนอมทันทีพร้อมบอกว่าเขาอยากที่จะกลับบ้านเวนอมจึงตอบว่าเขาไม่มีบ้านให้กลับอีกแล้วเขาจึงตัดสินใจยิงเวนอมแต่กระสุนนั้นกลับโดนไปที่ไหล่ของเขาจึงโดนยิงสวนกลับมาและเขาก็ถูกทิ้งไว้ที่นั่นทางฝั่งของพวกหุ่นยนต์พวกเขาก็สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้สำเร็จจนได้โดยมีแจ็คมองดูอยู่ห่างๆจนวันรุ่งขึ้นแจ็คก็ได้พบว่าพวกหุ่นยนต์ก็ได้ช่วยกันซ่อมรถที่พังให้สามารถใช้งานได้แล้วแจ็คจึงขอบคุณพร้อมบอกลาพวกเขาก่อนที่เขาจะขับรถออกไประหว่างที่แจ็คกำลังเดินทางอยู่นั้นเขาก็ได้พบกับเจ้านายของเขาที่นอนหมดสติอยู่เมื่อฟื้นขึ้นมาเขาจึงบอกกับแจ็คว่าให้ไปช่วยภรรยาของเขาไม่อย่างนั้นเธอก็จะถูกฆ่าจากนั้นเขาก็สิ้นใจลงในที่สุดแจ็คจึงรีบขับรถเพื่อไปช่วยภรรยาของเขาในทันทีตัดกลับมาที่พวกหุ่นยนต์ระหว่างที่พวกเขากำลังใช้เครนเพื่อส่งพวกเขาไปอีกฝั่งพวกของเวนอมก็ได้มาถึงและไม่ต้องการให้พวกหุ่นยนต์ข้ามไปได้พวกเขาจึงยิงไปที่พวกหุ่นยนต์ที่กำลังข้ามไปอีกด้านจนทำให้หุ่นยนต์ตัวที่กำลังจะข้ามไปอีกฝั่งตกเหวไปจากนั้นพวกเขาก็ได้นำตัวภรรยาของแจ็คมาขู่เพื่อให้แจ็คออกมาและเวนอมก็บอกให้คีโอออกห่างจากเครนหัวหน้าหุ่นยนต์จึงพูดว่าพวกเขาจะไม่ทำตามคำสั่งอีกต่อไปและก็ได้ใช้คำพูดเชิงดูถูกเวนอมจึงทำให้เวนอมโกรธมากเขาจึงถูกยิงจนพังในที่สุดเมื่อหุ่นผู้สร้างพังลงเวนอมก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่คีโอเพื่อที่จะทำร้ายคีโอแต่ทว่าในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงรถยนต์ซึ่งก็คือแจ็คนั่นเองครับที่ได้ขับมาช่วยแล้วแจ็คจึงทำการเร่งเครื่องพุ่งเข้าไปเพื่อหวังที่จะชนพวกมันพวกเวนอมจึงวิ่งใส่ไปที่รถของแจ็คทันทีโชคดีที่ภรรยาของแจ็คได้ขโมยมีดและปักไปที่ขาของสมุนของเวนอมจนเธอสามารถหลุดออกมาได้และแจ็คก็ขับรถพุ่งชนจนสมุนของเวนอมตายไปหนึ่งคนแจ็คจึงรีบลงมาจากรถและใช้ปืนยิงไปที่สมุนคนที่สองจนตายลงไประหว่างที่แจ็คกำลังหลบซ่อนอยู่นั้นเวนอมก็สามารถยิงใส่แจ็คได้จนทำให้แจ็คบาดเจ็บสุดท้ายเวนอมก็ได้เจอตัวแจ็คที่กำลังนั่งอยู่ริมขอบหน้าผาเขาจึงเล็งปืนไปที่แจ็คเพื่อหวังที่จะฆ่าเขาแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดยพวกหุ่นยนต์เข้ามาช่วยแจ็คทำให้เวนอมตกหน้าผาไปในที่สุดแจ็คกับภรรยาของเขาก็สามารถเจอหน้ากันได้สักทีทำให้แจ็ครู้ว่าภรรยาของเขานั้นคลอดลูกออกมาแล้วเขาจึงดีใจมากจากนั้นแจ็คจึงทำการส่งคีโอและส่งสิ่งมีชีวิตตัวนั้นข้ามไปอีกฝั่งจนเป็นผลสำเร็จคีโอจึงถอดหน้าต่างของตัวเองทิ้งและบอกลาแจ็คก่อนที่จะเดินจากไปหลังจากนั้นภรรยาและแจ็คก็ได้ขับรถกลับระหว่างที่พวกเขาขับรถพวกเขาก็ได้พบกับทะเลซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเขากำลังตามหาอยู่นั่นเองแจ็คจึงร้องไห้ออกมาและคิดถึงภาพที่พวกเขากำลังเล่นน้ำอย่างมีความสุขในวัยเด็กและหนังก็จบลงขอบพระคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ